สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง ออโต้ล้อแม็กนะครับผมวันนี้ก็จะพามาชมล้อมือสองขอบสิบแปดนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเป็นกระบะ หกรูยกสูงทั้งหมดเลยนะครับมีด้วยกันสามชุดด้วยกันนะครับผมเราไปชมชุดแรกกันเลยนะครับผม ครับสำหรับชุดแรกนะครับผมเป็นล้อ ซี อี สองแปดขอบสิบแปดนะครับผมขนาด หกรูนะครับผม นะครับสภาพล้อนะครับผม สภาพล้อก็จะประมาณนี้นะครับผมวงนี้ก็ มีรอยนิดหน่อยนะครับผมตามการใช้งานนะครับผม แล้วขนาดหกรูนะครับผมกับกระบะยกสูงทั่วไปนะครับผม ดีแม็ก Vigo Ford Mazda ใส่ได้หมดนะครับผมยกเว้นนิสสันนะครับผมมิตซูใส่ได้นะครับ นะครับวงนี้ก็มีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับผมตามการใช้งานนะครับ นะครับ ครับ มาวงนี้นะครับ ครับวงนี้มีเก็บขอบมานะครับเนี่ยครับมี มีเก็บขอบมานะครับวงนี้นะครับผม วงนี้มีเก็บขอบมานะครับผม ครับรายละเอียดเราเราบอกนะครับผมเก็บมีเก็บขอบมานะครับวงนี้ ก็สภาพก็พอใช้ได้อยู่นะครับผม มีเก็บขอบมาครับ ล้อยังสภาพใช้ได้นะครับ ต่อวงนี้นะครับผมวงนี้ก็มีรอยนิดหน่อยนะผมตามการใช้งาน นี่ครับรอยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวงนี้ครับ นะครับ ครับ นี่ครับขนาดหกรู ไปดูยางนะครับผมสำหรับล้อชุดนี้นะครับผมมาพร้อมกับยางสองหกห้าหกสิบสิบแปดนะครับผมนี่ครับยาง ยางก็ ยางสองหกห้าสิบแปดปีหนึ่งแปดนะครับผมก็สภาพก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับผมยังพอใช้ได้นะครับผมนี่ครับยาง ยางปีหนึ่งแปดนะครับผม ยางซูแม็กปีหนึ่งแปดนะครับ นี่ครับ นี่ครับยางดอกยางก็จะประมาณนี้นะครับผมตามสภาพนะครับผมแต่ว่าวิ่งได้นะครับ นี่ครับยางครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ยางนะครับผม ครับสำหรับชุดนี้นะครับผมล้อมีตำหนิอ่าหนึ่งวงนะครับผมมี การเก็บขอบมานะครับผมหนึ่งวงนะครับผม เราก็เลยขายถูกๆนะครับผมชุดนี้ ชุดนี้ล้อพร้อมยางสองหกห้าหกสิบสิบแปดปีหนึ่งแปดนะครับผม ขายอยู่ที่ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทล้อใช้งานได้ปกตินะครับล้อใช้งานได้ปกติ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมล้อมีตำหนิก็เอาถูกๆไปเลยนะครับผมสำหรับชุดนี้ ครับต่อมานะครับผมเป็นเป็นล้อ เวลนะครับผมเป็นล้อเวล ขอบสิบแปดนะครับ เนี่ยครับเป็นล้อเวลนะครับผม ดูสภาพนะครับผม สภาพก็อาจจะมีรอยเกลือนิดๆหน่อยๆนะครับผมตามการใช้งานนะครับผมของล้อเงานะครับผม ขนาดหกรูครับ นี่นะครับผมอีกวงนะครับ ครับผม ครับอีกวงนะครับผม สภาพก็สวยงามนะครับผมอาจจะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามการใช้งานนะครับผมมีรอยเกลือบ้างนะครับผมตามการใช้งานนะครับผม สำหรับวิวชุดนี้นะครับ นี่ครับผม นี่นะครับสภาพนะครับผม ครับสำหรับล้อชุดนี้นะผมมาพร้อมกับยางสองหกห้าหกสิบสิบแปดเหมือนกันนะครับผม เป็นยางกระบะสูงนะครับผมนี่ครับสภาพ สวยนะครับชุดชุดนี้นะครับผมแม็กสวยยางสวยนะครับผมยางปีหนึ่งแปดนะครับผมชุดนี้ครับ นะครับดูเลยครับสภาพยางครับ สวยทุกเส้นนะครับผมชุดนี้ นี่ครับสภาพยางนะครับ นะครับ สวยทุกเส้นเลยครับยาง นี่นะครับยางครับสวยเลยครับ ครับสำหรับล้อชุดนี้นะครับผมล้อเวลพร้อมยางนะครับผม สองหกห้าหกสิบสิบแปดนะครับผมปี หนึ่งแปดนะครับผมสำหรับล้อชุดนี้นะครับผมของร้านของเราก็ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นบาทนะครับผมหนึ่งหมื่นบาทถ้วนนะครับผมล้อชุดนี้ราคาหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมคุ้มแน่นอนนะครับผม ล้อสวยๆแบบนี้นะครับผมในราคาหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรศูนย์แปดห้าเจ็ดเจ็ดสี่สามหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับผม ต่อมานะผมต่อมาก็มาดูล้อ ที อี สามเจ็ดนะครับผม อี สามเจ็ดนะครับผม ภาพสวยนะครับผมล้อชุดนี้นะครับ เนี่ยครับ ครับล้อสภาพสวยเลยนะครับผมชุดนี้ ล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับผมแทบไม่มีรอยนะครับผมชุดนี้สวยมากครับ ภาพโดยรวมสวยมากนะครับผม เนี่ยครับ ดูช้าๆชัดๆนะครับผม นี่นะครับ วงที่สี่นะครับนี่ครับสภาพแทบไม่มีรอยนะผมชุดนี้ บอกเลยนะครับว่าสวยมากนะครับผมล้อชุดนี้ ครับสำหรับชุดนี้นะผมมาพร้อมกับยางดันลอปครับผมเบอร์สองหกห้าหกสิบสิบแปดนะครับสองหกห้าสิบสิบแปด ปีหนึ่งเจ็ดนะครับผมปีหนึ่งเจ็ดนะครับผมเรามาดูสภาพยางเลยนะครับผม ครับเป็นยางดันลอปนะครับผม ดอกก็พอใช้ได้อยู่นะครับผมก็ไม่ได้สวย มากเท่าไหร่นะครับผมนะครับดอกแค่พอใช้ได้นะครับผม ยางดันลอปปีหนึ่งเจ็ดนะครับผม สองหกห้า หกสิบสิบแปดนะครับผมเนี่ยครับ เนี่ย ครับสำหรับ ชุดนี้นะครับผมทางร้านของเราก็ขายอยู่ที่ราคา เก้าพัน บาทนะผมราคา เก้าพัน บาทนะผมสำหรับท่านที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับผมหรือว่าจะเป็นไลน์ก็ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับผม หรือจะเข้ามาชมที่ร้านก็ของเราก็ได้นะผมร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ฝาก ก็ขอขอบคุณนะครับผมลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่ ติดตามรับชมจนจบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมถ้ามีล้อเข้ามาใหม่ๆเราก็จะมารีวิวให้ได้ชมกันอีกนะครับผมสำหรับ คลิปนี้เดี๋ยวก่อนจบก็จะทวนราคาอีกครั้งนะครับผมชุดแรกเป็น ซี อี สองแปด นะครับผมราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมกระบะยกสูงชุดที่สองก็เป็นล้อเวล หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมกระบะยกสูงเหมือนกันครับผมชุดที่สามเป็นล้อ ที อี นะครับผม อ่า เก้าพัน บาทนะครับผมกระบะยกสูงเหมือนกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ